อ่าสุขสันต์วันเกิดเด้ออาจารย์คำเพียรการที่อันอวยพรวันเกิดบ่หมายความว่าจะเอาแต่เค้กหรือว่าอันขนมของข้าวต้มหยังเนาะต้องเอาตามใจผู้เจ้าของวันเกิดมัก เพราะว่าเพิ่นมักอันต้มไก่แกมเหล้าบองยาซั่นก็เลยจัดตามคำขอของเจ้าของวันเกิดจังใดก็ Happy Birthday to you เด้ออยู่ดีมีแฮงสุขสันต์วันเกิด เจริญรุ่งเรืองเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้า
เอาสบายดีพบกันปกติตามเคยเด้อมื้อนี้เป็นวันที่สามเดือนเก้าเป็นวันเกิดของพ่อคำเพียรจังสันชีวิตของพ่อคำเพียรอยู่แบบพอเพียง มีการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์จังสันวันเกิดมื้อนี้จึงครอบครัวมาจัดให้แบบพิเศษพิเศษก็มู่เอ่อมีไก่โตหนึ่งบักใหญ่ๆเอ่อก็พร้อมโดยเครื่องปลูกของฝังอ่าส่วนเหล้านั่นแต่ก็มักเหล้าดองยาคืออันไตเทียนใจนี้เนาะแล้วแล้วก็มีเบียร์วัยรุ่นน้อยหนึงมีให้ในแก้นป้องหนึงมีเบียร์ลาวป้องหนึงอ่าจังซั่นเราขอขอบขอบใจนำครอบครัวที่จัดให้เอ่อคู่หู้คู่ห้าก็มีแต่คนเดียวเท่านั่งข้างแจงนี่แหละเนาะอ่ากษัตริย์แล้วข้าพเจ้าก็เอ่อขอบมขอบใจนำอันเอ่อครอบครัวที่สละเวลามาจัดวันเกิดให้ข้าถึงว่าวันเกิดนะมื้อนี้หันจะจัดเล็กๆน้อยๆก็หามีความหมายเพราะว่าชีวิตของพวกข้าพเจ้านี่ก็อยู่แบบพอเพียงเอ่อบ่ได้มีเค้กบ่ได้มีอาหารหรูหราแต่ว่ามีความสุขแบบครอบครัวแต่เราขอให้ข้าพเจ้าพร้อมโดยครอบครัว มีสุขภาพเข้มแข็งห้าวหันมั่นยืน มีความสุขกายสบายใจไปสุดชั่วกาลนานเทิน
Happy birthday to you
เซ้ย Happy birthday เอาเท่าเลย
ใส่ตับใส่นั่นเนาะ
เออ
มากเนาะ
เออมาเลย เออจัดการเลย
เอ อเนี่ยอันนี้ธรรมชาติแท้ๆละนี่เป็นไก่
เออจิกจิกครับเอาเอาเอาแก้วสนกลางเออจิกออมเลยป่ะนั่นโอ้สุดยอดสุดยอด
ควรวันเกิดแท้ๆเลย โอ้เฮ็ดแบบพิเศษเลยนะ
เออ
เห็นบ่เครื่องในเบิด
อ่าเถอะ
ครบเลยเบิดเลย
แซ่บๆเด้อพี่น้องอืมอืม
แซ่บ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 
อืม
แซ่บแซ่บเด้ออาหารบ้านนา Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดเด้อสามีที่รัก
อืมมันก็พอโอ้
เอาเราวันเกิดเสี่ยว
ไอ้อวยพรเที่ยวเด้
เสี่ยวมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมันยืนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี เออ <coughs> ชีวิตพอเพียง
ขอบมาขอบใจล้านเด้อ จะต้องเท่าเขานี้เนี่ยฮักแพงกันสุขภาพแก้วขั้นมามา
เออ คู่ชีวิตคู่ชีวิตบ่ว่าสองเท่าละคู่ชีวิต <laughs>
สุขภาพเข้มแข็งเฮามันอยู่จ้อง
เอา ตำกระเบียร์อันนี้นี่
อยู่กันไปโดนๆ อยู่กันไปจน
จำได้กันปะ เอาเถอะ
แซ่บนะไก่ลาดตัวเขาเรียกว่ามันคือไก่พันธุ์นะ
แม่นแม่น
ตัวน้อยอยู่แต่มันแซ่บตัวอืม
ไก่ลาด
ตัวเบิ่งตลาดจีนนะไปนะมันเลี้ยงมันเอาแต่ไก่มันซื้อแต่ไก่แม่จีนนะ พอเขาไปซื้อเครื่องอะนะ ไก่แม่มันขังไว้ไก่ผู้บ่เอาซื้อแล้วมันมัดไว้
อืมก็พอ
บักผู้ผู้เออบักผู้ผู้เกี่ยวผู้เองเนี่ย
อืม
อืม ผู้เกี่ยวผู้เองผู้ผู้นี่นะ
มันก็บุญนี่อยู่หน้าบ้าน
อืม เดี๋ยวกูไปเอาผ้าเช็ดมือก่อน
อืม โอ้ตับพี่น้อง เออตายมัน อืม อืมมา เอาลองเอาตะข้องจ้ะ อืม
เราวันเกิดสุขภาพเข้มแข็ง
บรรยากาศ เขาเขากำลัง ออกดอกพี่น้อง เขากำลังออกดอก เอาละตามไป อืมมักบวบกับมักบวบเมา ปลูกแถวนี้ อืม
ธรรมชาติ
บ่ธรรมชาติในต่างบ้านเด้อ
นี่ใส่
เอาเลยตามสบาย
เอาเบียร์กันวะ
อืมแกะแกะนะ
อืม เกิน กินเบียร์ได้กินเหล้าได้บ่เนาะ เอา
มา
เก็บซุมื้อก็ได้กินของพวกเนี่ย มื้อแรกวันนี้ก็บ่มีหยังกินกับตัวมาสองสามหน่วยแกงบัวบะ
โอ้ยบุญวายบุญวายเนาะ นี่ก็ได้
คันบ่าเขาสองสามมื้อแล้วมันแก่
บ่แม่น
โอเคโอเค
กูก็เห็นตับกว่าเสร็จแล้วตับมึงกินแล้วติ
บ่ เลือกเลย อืม ตับมัน
ครบเครื่องนะนี่ กูจะงมจะใส่นะใส่เขาขั้นใส่
อืม
เอากันยังว่าผู้อื่นปลูกแต่ว่าตัวผู้พรรษายังว่า ก็ต้องก็ปลูก
ยังเสี่ยวแป๊กบ่มาหัวน้ำพี่น้อง เสี่ยวหูคู่ห้าคู่กินกาแฟยังเสี่ยวแป๊ก โอ้ครับครับ
โอ้ผู้ดีไก่ใช่บ่ผู้ดีที่เปื่อยก็บ่เปื่อยแต่ผู้ดีเลย
พอดีนะ โอ้เอาเลยเออ ปะตะโอ้เข้านอนบ้านนี่พี่น้อง
ไก่ไก่เบิ่งอยู่นี่
อืม อืมเขาเขาเนาะ มันก็คือ เขานอน อ้าว เอาทำอีก แล้วเดี๋ยวเอาตึมก็เอาโอ้ ว่าไก่เนี่ยไล่ตัวไก่ข้างไปซักมีตอดกันเต็ม
ไก่ผู้เขาไก่ผู้เหรอไก่ต่อนะ
ไก่ตัวหัน อันนี้ก็ไก่ไก่เมโต
นี่ล่ะ
ไก่เมโตนี่ เป็นมงคล ต่ออายุ
เออยังว่าเขาก็ย่องเนาะย่องตัวหน้าเนาะแจ่วนี่แซ่บเด้อว่า แซ่บเขาก็ว่าแซ่บ
นี่บบุรผ่านคือจัก อ่าขอบอกขอบใจแล้วเด้อผู้ที่ เป็น เอฟ ซี และติดตามช่องของพ่อคำเพียร เมื่อนี้เรียกว่าเป็นวันเกิดของพ่อคำเพียรก็มีแต่ครอบครัว กับเชี่ยว มาจัดให้โอ้อิ่มแน่นเมื่อนี้นั่นน่ะ กินส้มใจแล้ว เพราะว่าชีวิตของพวกเราใช้แบบพอเพียง
บ่จำเป็นต้องเค้กบ่จำเป็นต้องหรูหราอลังการ เอาเอาสิ่งที่เรามัก
พวกฟังเลี้ยงสัตว์และพื้นเลยต้มไก่ฮะครอบครัวเพิ่นจัดให้เอาคำบอกขอบใจหลายๆทุกๆคนเด้อที่ติดตามคลิปนี้ที่กดขึ้นไปเอาเข้าขอบใจ